ทำชีวิตไม่ไหวติงไม่มีความเคลื่อนไหวคุณจะโดนบีบบังคับให้เปลี่ยนคนจะมารักใจชาวราศีธนูมาด้วยความเมตตาเรื่องการเงินคุณจะต้องได้ลาภจากการเดินทางไกล
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์เจนนะคะอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลวันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีธนูประจำเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเรียกง่ายๆว่าเป็นดวงต่างแดน ต่างประเทศในที่ไกลอยู่บ้านไม่ได้แล้วนะคะเตรียมแพ็คกระเป๋าเลยนะคะต้องทำมาหากินออกอีเวนต์ได้แล้วนะคะเพราะว่าถ้าคุณอยู่กับที่นิ่งทำชีวิตไม่ไหวติงไม่มีความเคลื่อนไหวคุณจะโดนบีบบังคับให้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เปลี่ยนงานหรือพัฒนางานหรือรูปแบบการอยู่การเดินทางคุณจะโดนสถานการณ์บีบให้คุณออกมาในรูปแบบไหนก็เถอะหรือไม่ก็ให้ระวังให้ดีโดนทีโดนเปลี่ยนพลิกในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานไปเลยสิ่งที่มันมันน่ากลัวนะคะและในดวงชะตาของท่านต้องบอกว่าท่านโดดเด่นมากในเรื่องงานนะคะที่เกี่ยวกับ สาธารณกุศลนะก็นักการเมืองได้ ผู้นำอะไรที่เหมือนจะต้องดูแลเพื่อนมนุษย์ด้วยกันตรงนี้ก็สำคัญเรียกง่ายว่าโดดโดดเด่นมากและดวงรุ่งโรจน์คนรักเมตตานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนรักและเมตตาแต่คุณมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยระวังเรื่องคำพูดมีความเอาแต่ใจมีความพูดแบบไม่ได้คิดอะไรเลยก็อาจจะมีแนวโน้มที่ ติดขัดหรือทะเลาะกันได้หันหลังชนกันแต่ไม่ได้ว่าไม่ใช่ไม่รักนะคะแต่มีการงอนกันผิดปกติเพราะฉะนั้นคู่ของคุณน่าจะเอา เขาเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไปสุดท้ายมันก็คือถ้าวนกลับมามองในเรื่องดีมันคือความรักนั่นเองนะดูสดใสมากนะคะแล้วก็ อาจารย์จะบอกว่าในดวงชะตาของท่านมีโชคคุณจะอบอุ่นได้รับลาภการเกิดใหม่มีโชคมีลาภลาภผลอุดมสมบูรณ์เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ถูกหวยเลขที่เหมาะสมกับในดวงชะตาของคุณก็จะอยู่ในตำแหน่งของเลขเจ็ดเลขเก้าเลขสี่นั่นเองนะคะแล้วก็เลขห้าที่เราจะทำอะไรใช้เลข ประมาณนี้นำทางนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ และที่สำคัญในบ้านเรือนศาลเจ้าที่เจ้าทางในบ้านต้องอิ่มไปด้วยบุญกุศลและบารมี ฉะนั้นลูกศิษย์อาจารย์ทุกคนจะได้เทียนมงคลจักรวาลไปจุดเพื่อเสริมชะตาให้กับเสริมดวงเสริมบารมีให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน แต่ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ยังไม่เคยได้สั่งเลยทักมาใน ไลน์ Official นะคะ ราคาคู่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เป็นเทียนพยัญทำจากฟั่นเล่มต่อเล่มจากครูฟั่นเทียนซึ่งบารมีครูแรง เพราะฉะนั้นนำไปจุดถวายให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน และพร้อมกับจัดผลไม้ห้าอย่างตามตำรับตำราเดิม และถ้าใครอยากจะไปดูทริคในการไหว้บูชาเจ้าที่เจ้าทางก็กลับไปดูช่วงแนะมูบูชาได้อันนั้นมีบอกเต็มๆค่ะ และที่จะจะย้ำก็คือในชาวราศีธนูเนี่ยควรที่จะ ขอพรเจ้าที่เจ้าทางแล้วคุณจะได้แบบเฮงปังมากๆนะคะสำหรับบ้านของคุณ ในดวงชะตาของชาวราศีธนูต้องบอกว่าห้ามเครียดเด็ดขาดนะ ถ้าเครียดคุณจะรู้สึกได้เลยว่ามีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคประสาทสูงมาก เพราะจะค่อนข้างที่กังวลไปทุกเรื่อง ตรงนี้อาจจะเกิดจากกังวลน้ำท่วม กังวลลมพายุ กังวลเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยรอบตัวทั้งหมดที่เราควบคุมไม่ได้ตรงนี้อันตรายมากๆ เพราะฉะนั้นในชาวธนูปล่อยใจให้สบายแล้วก็เหมือนกับล้อมรั้วไว้ก่อนก็ได้นะคะ ถ้าคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นก็ป้องกันเอาไว้นั่นเอง ส่วนดวงคู่ก็อย่างที่บอก รักกันโอเคมีความสุขดวงดีสำหรับคนโสดก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่รัก แต่คนที่รักจะมาแบบอุปถัมภ์คุณน่ะ มารักเพราะความเมตตา นะคะ คนจะมารักในชาวราศีธนูมาด้วยความเมตตา เพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีธนูจะมีออร่า มีบารมี มีเสน่ห์นั่นเอง แล้วก็ย้ำรอบสอง เรื่องการเงินคุณจะต้องได้ลาภจากการเดินทางไกล เพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีธนูต้องบินบ่อยๆ ต้องเดินทางบ่อยๆ ชีพจรลงเท้าไปนู่นนี่นั่น อันนี้คือดวงชะตาคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณไม่ไปไหนเลย คุณจะถูกทิ้งให้เจ็บปวดนะคะ ในชาวราศีธนู เพราะฉะนั้นดวงช่วงเดือนนี้ก็ลุยไปให้เต็มที่เลยนะคะ เรียกง่ายๆว่าสุขทุกวันที่บ้านของคุณเลยค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ